สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนมา สวัสดีกันก่อนนะ วันนี้พร้อมกันได้ยังต้องขออภัยนะบางทีอาจารย์มองนะ1 2 3 4เนี่ย เพราะว่ามีหลายจอมากเลยหลายช่องทางที่พวกเราสามารถติดต่ออาจารย์ได้แต่อาจารย์บอกให้ เวลาติดต่ออาจารย์นะ กดที่โปรไฟล์ แอดไลน์จะเป็นช่องทางโดยตรงที่อาจารย์ จะมาตอบพวกเรานะ เพราะว่าอาจารย์เข้าใจว่าปัจจุบันนี้มันมีหลายช่องทางใช่ไหมที่พวกเราจะติดตามอาจารย์เนี่ยใช่ไหมแต่ว่า ในช่องทางไลน์จะเป็นช่องทางหลักที่อาจารย์จะตอบลูกศิษย์ทุกคนด้วยตัวเองให้คำแนะนำทุกคนด้วยตัวเอง นะตรวจดวงชะตาใช่ไหมหลายๆคน อยากมีคำแนะนำเรื่องวัตถุมงคลใช่ไหมก็ได้หมด เอาเป็นว่า เราเกริ่นกันมาพอแล้ว อาจารย์มี2สิ่งจะมาพบกับพวกเราในวันนี้ สิ่งแรกนะย้ำเตือนอีกทีนะ30 มีนาคมนี้ พระราหูที่อยู่เบื้องหลังอาจารย์เนี่ยย้ายราศี ส่งผลต่อทุกวันเกิดแน่นอน แล้วการย้ายราศีของพระราหู รอบนี้นะ18 ปีจึงจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง พวกเรา18 ปีจึงจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วไงต่อ ถ้าใครนะ บูชาถูกวิธีนะ ได้พลิกดวงกลับดวงก็รอบนี้แหละ ที่หลายๆคนเนี่ยชอบบูชาพระราหูกันเนี่ย เพราะทำให้พลิกดวงกลับดวง พวกเรา เคยเห็น สัญลักษณ์ เลข8ไหม เลข8ไหมพวกเราสังเกตหางของพระราหูที่อยู่ ด้านหลังอาจารย์เป็น พระราหูแบบเต็มองค์ทรงฤทธิ์เนี่ย จะมีหางเนี่ย ตวัดรวมกันเป็นเลข8ถ้าในสากลใช่ไหม เลข8แบบนี้มันเป็นเครื่องหมาย infinity คือมีพลังไม่สิ้นสุดถ้าเป็นคนจีนนี่ถือว่าเป็นเลขเฮงเลขปังของเขาจำได้ป่ะ ทีนี้เนี่ย สาเหตุที่คนบูชาพระราหูก็เพราะว่า จะทำให้ได้พลัง เรื่องของการพลิกดวงกลับดวงไอ้เลขที่ว่าจะเฉียดเฉียดไปเฉียดมามันก็เข้าก็ปังก็เฮงไง นี่คือสาเหตุที่พอพระราหูทรงอิทธิพลมากๆเนี่ย เราจึงต้องให้ความสนใจไง บางคนบอกว่าเกิดในระหว่างช่วงกลางเดือนเมษายนไปถึงกลางเดือนพฤษภาคมก็เป็นราศีเมษไปก่อน ส่วนใครที่มีโอกาสได้ตรวจดวงชะตาเจาะลึก เฉพาะบุคคลเลยเนี่ย แล้วบอกเวลาเกิดให้อาจารย์ด้วยเนี่ยอาจารย์ก็จะหาลัคนาราศีหรือราศีที่แท้จริงให้ มันจะไม่เหมือนกับราศีตามวันเกิดเฉยๆนะ ทีนี้ถ้าอยากรู้ก็จองคิวตรวจดวงชะตาส่วนตัว ดีเลยใครที่มีเวลาเกิดแบบนี้นะ จองคิวตรวจดวงชะตาส่วนตัวแล้วอาจารย์จะบอกลัคนาราศีหรือราศีที่แท้จริงให้ อ้าวตอนนี้ พร้อมกันหรือยังที่จะจดเลขมงคล 7 วันเกิดงวดนี้ ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์วันเกิดของตัวเองมาเลย อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์มาใครเกิดวันอะไรพิมพ์มา ถ้าครบ 7 วันอาจารย์ขอเริ่มเลยนะ สบายดีนะสบายดี ลูกศิษย์ชาวสปป.ลาวนะ คิดถึงสปป.ลาวมากเดี๋ยวโควิดหายอยากไปเที่ยว จะไปแบบหลายๆเมืองเลย เริ่มจากซำเหนือดีไหม หลวงพระบางดีไหม วังเวียงเหรอ อาจารย์อยากไปโบลิเวียโอ้ยอยากไปหลายที่เลยอะที่ลาวอะมีที่ไหนน่าเที่ยวช่วยแนะนำอาจารย์ด้วยนะ มีอะไรอร่อยช่วยแนะนำด้วยนะ เอาวันศุกร์มาแล้ววันเสาร์มาแล้ววันอาทิตย์มาแล้ว ขาดอีก4วันพวกเราศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเป็นระเบียบมากเอาถ้าครบ7วันอาจารย์ขอเริ่มเลยได้ไหม ถือว่าพวกเราเป็นตัวแทนลูกศิษย์ไง ใช่ไหมได้ไหมถ้าครบ7วันอาจารย์จะขอเริ่มเลยนะเสาร์อาทิตย์จันทร์เริ่มมาแล้วอังคารมาแล้วขาดพุธพฤหัสศุกร์ เอ้าอังคารมาแล้ว ตอนนี้ขาดพุธพฤหัสศุกร์นักเรียนพุธพฤหัสศุกร์มายังถ้าครบแล้วอาจารย์ขอเริ่มเลข7วันเลยนะ เอาพฤหัสมาแล้วขาด พุธกับศุกร์ขาดพุธกับศุกร์พุธมาแล้ววันกลางคืนได้หมดศุกร์ เอาตอนนี้ศุกร์มาแล้วทางนี้ศุกร์มาแล้วถ้างั้นอาจารย์ขอเริ่มเลยนะพวกเราจดกันให้ดี จดกันให้ดีเลขมงคล7วันเกิดไม่รู้เหมือนกันนะว่างวดนี้นะวันไหน จะเป็นวันเฮงวันปังวันโชคดีเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนที่เกิดในวันอาทิตย์อยู่ไหม อาทิตย์อยู่หรือเปล่า มา อาทิตย์ 2 3 6 7พิมพ์มาเลย อ๋อมีลูกศิษย์บอกอยู่หลวงพระบางเดี๋ยวอาจารย์ขอไปเที่ยวนะหลวงพระบางอ้าวพิมพ์ให้เพื่อนๆด้วยพวกเราพิมพ์คำว่าอาทิตย์2 3 6 7พิมพ์วันอาทิตย์2 3 6 7ได้โปรดกรุณาพิมพ์วันด้วยเพราะเพื่อนเราจะได้รู้ว่าเลขที่เราพิมพ์มาหมายถึงวันอะไรดังนั้นพิมพ์ว่าอาทิตย์2 3 6 7ให้เพื่อนนะสาธุใครพิมพ์ให้เพื่อนใครมีน้ำใจพิมพ์ให้เพื่อนบางทีเพื่อนเขา ดูแต่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถฟังเสียงได้ครับแบบอยู่ในที่ที่ฟังเสียงไม่ได้เนาะพวกเราพิมพ์ไปเนี่ยใครที่จดใครที่จำใครที่เฮงที่ปังก็ขอให้พวกเราได้เฮงได้ปังไปกับเขาด้วยเอ้า ผ่านนะอาทิตย์2 3 6 7มีใครพิมพ์ให้เพื่อนแล้วหรือยังโอ้ทางนี้ใครที่มีน้ำใจพิมพ์ให้เพื่อนเนี่ยขอให้ชีวิตมีแต่คนเกื้อหนุนคนอุปถัมภ์แบบนี้นะ ต่อมา วัน จันทร์มาต่อมาวันจันทร์อาจารย์ลืมบอกพวกเราไปดีนะที่นึกได้ตั้งแต่ตอนต้น พวกเราอย่าไปจดเฉพาะวันตัวเอง พวกเราให้จดให้ครบทุกๆวันเพราะอะไร เพราะเลขมันอาจจะออกวันไหนก็ได้ พวกเราเข้าใจไหมเลขมันอาจจะออกวันไหนก็ได้ ถ้าพวกเราจดเนี่ย ครบทุกวันน่ะ มันก็มีโอกาสที่เราอ่ะ จะได้ครับรับเลขครบทุกวันเกิด แล้วเราอาจจะตัดสินใจเลือกวันไหนก็ได้ใครคิดว่าดีพิมพ์ดีอย่าไปจดแค่วันตัวเองนะเข้าใจเปล่าเร็ว <laughs> อย่าไปจดแค่วันตัวเองนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าฉันรอจดแค่วันของฉันเองฉันก็ไปแล้วจดให้ครบทุกวัน จดให้ครบทุกวันโอเคไหมใครคิดว่าดีพิมพ์ดีแล้ว นะดีนะจดให้ครบทุกวันนะ ดังนั้น ต่อไปวันจันทร์มา ดูวันจันทร์กัน วันจันทร์อยู่หรือเปล่าวันจันทร์ วันจันทร์อยู่หรือเปล่า วันจันทร์8 4 5 9วันจันทร์8 4 5 9มา พิมพ์คำว่าจันทร์8 4 5 9ให้เพื่อนๆไว้นะ ต้องพิมพ์วันด้วย เพื่อนเราเขาจะได้รู้ว่าที่พวกเราพิมพ์ที่อาจารย์บอกเนี่ย เป็นเลขของวันอะไรอย่าไปพิมพ์แค่เลขจันทร์8 4 5 9พิมพ์ให้เพื่อนแบบนี้นะพวกเราดีมากสาธุสาธุใครพิมพ์บอกเพื่อนขอให้ชีวิตนะมีคนเกื้อกูลคนอุปถัมภ์อยู่เสมอต่อไปเลยนะต่อไปเลยนะ อังคารอยู่หรือเปล่าอังคารพวกเรา อังคารอยู่หรือเปล่าพวกเรา อังคารอยู่ไหม อังคาร อังคาร อังคาร1360อังคาร1360อ้าวพิมพ์นะอังคาร1360พูดถึงวันอังคาร อาจารย์จะบอกว่า วันอังคารเนี่ย เป็นวันที่ ค่อนข้างที่จะ ถูกโฉลก ถูกโฉลกกับ การใช้ของบางอย่าง จริงๆแล้วของชิ้นนี้นะ ใช้ได้ทุกวันเกิดด้วย แล้วมันเน้นเรื่องของ การที่ทำให้เลขมันเข้าเป้าอ่ะ มีใครอยากได้ไหม มีใครเคยเจอปัญหาแบบ ได้เลขจากอาจารย์ไปแล้ว แต่เวลาไปเล่นน่ะมันไม่รู้เป็นจับยังไงมันเฉียวไปตัวหนึ่งสองตัวทั้งที่ถ้าบวก1ลบ1หรือว่าสลับสับเปลี่ยนไปมาแล้วมันจะเข้าอ่ะใครอยากให้เลขเข้าเป้า พิมพ์อยากเร็วเดี๋ยวอาจารย์บอกเคล็ดลับให้ จริงๆแล้ววันอังคารใช้ได้แล้วทุกๆวันก็เอาไปใช้ได้เพราะบอกแล้วไงว่าอย่างเลขมันอาจจะออกวันไหนก็ได้ เคล็ดลับที่อาจารย์จะบอกนี่นะมันทำให้เลขเข้าเป้า เอาอย่างนี้นะอาจารย์จะบอกให้นะ เลขที่ อาจารย์บอกพวกเราอ่ะ มันอาจจะออกในวันไหนก็ได้พวกเรา